สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะครัวบ้านของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมา เราจะมาแกงจืดวุ้นเส้นนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ เดี๋ยวปิดไว้นิดนึงเพื่อให้เขาร้อนเร็วนิดนึง แนะนำเครื่องก่อนค่ะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะคะ สามสิบกรัมค่ะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งสดค่ะ กุ้งสด กุ้งสดนะคะ กุ้งสดของเราค่ะ สดใหม่ค่ะ แล้วก็มีแครอทนิดหน่อยค่ะ นะคะ ตอนนี้กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่ เขาเรียกว่าอะไร กระเทียมนะคะ กระเทียมสักเจ็ดกลีบค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เคี่ยวให้หอมนะคะ เคี่ยวให้หอม มองชัดไหมคะ ชัดค่ะ เคี่ยวให้หอม พอหอมแล้วเราจะใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งค่ะ กุ้งลงไปผัดนะคะ กุ้งตัวแข็งนิดนึง จะผัดให้อร่อยนะคะ มีวิธีการผัดให้อร่อยนะคะ แกงจืดวุ้นเส้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ ลงไปผัดค่ะ ให้เกิดความหอมนะคะ สามสิบกรัมนะคะ วุ้นเส้น ให้เกิดความหอม จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำปลาค่ะ วันนี้เราใช้น้ำปลาตาหอยนางรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของข้าวหอมค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอก แต่ว่าเขาใช้ดีนะคะ ใส่สักประมาณ สามช้อนนะคะ โดยประมาณนะคะ สามช้อนโต๊ะ ผัดให้หอม เอาละค่ะ ทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ รอเขาเดือดค่ะ ให้หอมๆนิดนะคะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวยงาม หอมไหมคะ หอมไปด้วยกันนะคะ จากนั้นเราจะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าสักสามถ้วยนะคะ ต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะ ประมาณสามถ้วยนะคะ จากนั้นเราก็คนนิดหน่อยค่ะ ปิดฝาค่ะ เพื่อให้เขาเดือดเร็วนะคะ รอสักแป๊บนะคะ เดี๋ยวไปหาช้อนมาชิมก่อน เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ชิมนะคะ ชิมด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ใส่น้ำสต๊อกกุ้งนะคะ น้ำสต๊อกกุ้งสักสองทัพพีนะคะ เพื่อให้เกิดความหอม สามค่ะ สามทัพพีนะคะแล้วทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ให้เดือดปุดๆนิดนึง วันนี้เราจะมีผักกะหล่ำนะคะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นก็จะเป็นแครอทนะคะ แครอทสักหนึ่งกำมือนะคะ แต่งสีให้สวยงามนะคะ เอาละค่ะ ปุดๆแล้วนะคะ เริ่มปุดแล้วค่ะ ทิ้งสักแป๊บนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ แกงจืดวุ้นเส้นนะคะ อาหารบ้านเรานะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง สูตรบ้านเราเป็นอย่างนี้นะคะ อาหารบ้านๆ เริ่มปุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ผักนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะใส่ผักกะหล่ำลงไปนะคะ สักสองกำมือนะคะ จากนั้นจะเป็นแครอทค่ะ แครอทหนึ่งกำมือนะคะ ซอยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นผักนะคะ ตำลึงนะคะ ตำลึงนี่เก็บข้างรั้วบ้านเรานะคะ ห้า ห้ายอดค่ะ อ่อนๆนะคะ ห้ายอด ปิดไว้ค่ะ ให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็รอการเสิร์ฟค่ะ กินได้ เตรียมได้ เตรียมกินค่ะ ใกล้เดือดแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งให้น้ำเดือด คนสักนิดนะคะ หอมไหมคะ หอมนะคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ ฟองเล็กๆนี่เราก็ช้อนทิ้งนะคะ น้ำจะได้ไม่ขุ่นค่ะ เอาละค่ะ เดือดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สนะคะ เปิดค่ะ <laughs> หอมนะคะ หอมไปด้วยกัน เสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟ กินได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ แกงจืดนะคะ แกงจืดวุ้นเส้นค่ะ อร่อยมาก กุ้งสดนะคะ อ่าละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปกินกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ การทำแกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ของเราก็สำเร็จแล้วนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกินกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปชมใกล้ๆค่ะ จะได้หอมๆ เข้าไม่เอ่ย เข้าไม่เอ่ย เข้าไม่ โอเคค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ สักนิดนี้ เพราะว่าเห็นไม่กระจ่าง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ